สวัสดีครับมาพบกับเกมเศรษฐีมีอีเวนต์ใหม่นะครับเป็นอีเวนต์จี้นะครับที่มันยังมีการนะครับกักไว้นะครับ เป็นจี้ตำราจอมเวทนะครับที่ S+7 นะครับ 40% นะครับเมื่อสร้างแลนด์มาร์คโอกาสย้ายไปยังพื้นที่ของฉันนะครับแล้วก็ 70% นะครับโอกาสดักจับฝ่ายตรงข้ามนะครับก็ถ้าเราปิดนะครับตำราจอมเวทรับ100ลูกตาในวันหน้าหมัดนวมชกแม่นยำ3 2อันล่างเป็นเว้นเลหลังอันบนคือเว้นจี้ใหม่อันนี้ผมว่าดีนะครับแต่มันควรจะปรับปรุงอย่างรุนแรงที่ว่ามึงอยากกัก มึงเอาพวกเนี่ยดักอันนี้มั่นใจว่าเป็นจี้สายล้มแน่นอนครับดักขนาดนี้นะครับคงไม่ใช่สายวิกดักนะครับคือมันควรจะเอาจี้ที่แบบว่าที่มันเกี่ยวกับสายวิคตอรี่มาบ้างนะบักซัด ไอชิบหายทุกวันนี้จี้ล้มละลายเยอะชิบหายแล้วตัวล้มละลายแม่งก็เยอะด้วยนะครับมึงจะอวยหาอะไรขนาดนั้นนะครับ ช่างมันเถอะนะครับเราพูดไปก็เท่านั้นนะครับไปเราเหลืออีก2 ชั่วโมงนะครับไปก็เราจะไม่ปลอมเป็นไก่ครับลองดูนะครับว่าจะมีอะไรมาออกมาบ้างเอ้ยลืม เอ้ยโอ้ยมาน้ำหมึกมาเดี๋ยวลุงนะเดี๋ยวมันก็หมดไงเดี๋ยวก่อนนะครับ พอดีนะครับนี่นะครับกิจกรรมไอเทมนะครับถ้าเป็นนะครับอันนี้ก่อนต้องหานะครับหา A นะครับน้ำหมึกแล้วก็ A บวกเป็นตำรานะครับ3 A ธรรมดาน้ำหมึก3อันแล้วก็เป็น A บวกตำรา1อันนะครับเอาเป็นลูกบาศก์เลือกวัตถุดิบคลาส F นะครับแล้วก็เอามาเลือกคลาสก็คือเลือกจะมีนะครับถ้าจากได้นะครับ ถ้าอยากได้ทำไมตุ๊กตาเนวน่ามันอยู่บนสุดวะ ถ้าอยากได้ตุ๊กตาเนวน่าให้หานะครับสมุดบัญเชิญตุ๊กตานะครับสมุดอัญเชิญตุ๊กตาเนวน่าหา4อันนะครับ ถ้าใครจะเอาหมัดนวมแม่นยำก็ให้หาสมุดอัญเชิญหมัดนวมแม่นยำ3อันนะครับแล้วก็ใครอยากได้นะครับ ตำราจอมเวทนะครับให้หานะครับตรานะครับครับ แค่นั้นนะครับส่วนนะครับอันนี้นะฮะแม้ไม่มีไอเทมเป้าหมายอยู่ก็สามารถรับรางวัลได้นะครับทุก5อันนะครับให้จะเปิดตั๋วสุ่มจี้ตำราหมดสุ่มจี้ตำราแลกเปลี่ยนที่บางคนบอกกากแล้วก็ตอนนี้ก็หากันใหญ่นะครับไม่ทำเว้นหรอกนะครับ <laughs> อุปกรณ์เขียนแบบท้องฟ้านะครับหมีอโลฮาถุงมือเดทันนะครับจริงๆไม่น่ามาเลยหลังเลยเสียดายเลยครับแล้วก็อันนี้นะครับเป็นตำรานะครับ A บวกถ้าได้นะครับทุก4อันจะได้ power นะครับเป็นแสง power นะครับแต่นะครับ ต้องมีไม่ใช่ดิแม้ไม่มีไอเทมเป้าหมายอยู่นะครับก็สามารถรับไปได้นะครับไป เดี๋ยวเราจะทำการเปิดต่อเลยแล้วกันนะครับตะกี้เราได้ A ธรรมดามา1อันแล้วนะครับ โอ้โหถุงมือนะครับเป็นถุงมือกันภัยถุงใยกันพางอันนั้นเอ้ยโอ้โหน้ำหมึกเฮ้ยผมว่ามันออกไม่ได้ยากนะ จากการทำอีเวนต์หรือว่าคนหลายคนบอกว่าเขาออกไม่ได้ยากนะครับA บวกแม่ง นะครับ มีปะโอ้ยอยากจะบวกกับมึงแทน A เลยเนี่ย ยังไง โอ้โห B มาเลยครับ B เหินนะครับเอ้ยไม่ใช่นะครับเบิร์นเอ้ย มาแล้วครับเนี่ยมึงเยอะไปแล้วนะมึงจะเยอะไปละบักซัด มึงมาช้างนะช้างเธอมอบชอบเธอมานะครับมีไหม มีนะครับอ่านว่าตาปีศาจนะครับและยายปีศาจอยู่ไหมครับ ไม่น่าจะมี e-sport นะครับนี่เป็นการ์ดดำนะครับนี่เดี๋ยวมึงเจอถั่วดำเดี๋ยวก่อน ยังไงเป็นถั่วตั๋วบินนะครับบินไหนบินลาดินไม่ใช่ไอ้มาว่ะน้ำหมึกมึงมีแค่อันเดียวเหรอวะ น้ำหมึกวะเดี๋ยวมึงเจอน้ำหมากเดี๋ยวก่อน <laughs> มาครับ ก็วันนี้นะครับเพิ่งได้ทำคลิปตอนเย็นนะครับเพราะว่าเพิ่งว่างนะครับเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับพอดีคะแนน lucky มันเต็มแล้วเดี๋ยวเจอ luck หลับแล้วกันนั่นแน่ นิดนึงไปก่อนนะครับเต็ม10นะครับอีเวนท์ที่แล้วถลุงกูไปยับเลยนะครับเป็น 6,000 เพชรใช่ไหมอีเวนต์เพชรที่แล้วนะครับไอ้ไม่ใช่เพชรที่แล้วไอ้ที่มันเป็นไอ้เดินผ่านแล้วทำลายเมืองครับเป็นก้อนคูณ4ทำลายล้างนะครับ ก็ผมว่าต่อไปเนี่ยหลังจากอันนี้น่าจะเป็นการ์ดประจำเดือนนะครับเพราะประจำเดือนมันจะเป็นเมนนะครับไม่ใช่นะครับการ์ดประจำเดือนนี่คือการ์ดที่มีมาทุกเดือนมงกุฎหมุดกงนะครับมงกุฎ สีส้ม มา สุ่มเครื่องรางซางเครื่องหลุมนะครับ ยังไงดีฮะ ไม่มีครับน้ำหอมเพิ่มเสน่ห์นะครับเสน่ห์ยาแฝดเสน่ห์ยาเฟมาแล้วฮะเล็กอินซีรีอินเซปนะครับไปงั้นเดี๋ยวเราก็ทำการนะครับนี่ไป เดี๋ยวสุ่มเครื่องรางต่อเลยแล้วกันนะครับเอ้ยยังเรามีอันนี้อยู่นี่หว่า คือเราได้นะมา3มานะครับมึงจะเยอะไปไหนคือผมเปิดกล่องมาแทบจะไม่เคยได้ A บวกนะครับจนอยากจะบวกกับ A แทนแล้วครับเนี่ยโอ้โหเป็นอะไรตำราอะไรวะเนี่ย คือมาน้ำหมึกกระจายน้ำหมากกระเจิงนะครับนะวะ21 วัน ดันล้าได้นะครับตั๋วบิน VIP นะครับผมไปเปิดเที่ยวรอบโลกครับกับคนขายไก่มา <laughs> ไม่ใช่ เดี๋ยวเราไปเดินกดเครื่องรางนะครับ เราจะมีรางว่ามันจะมากเกลือแล้วนะครับ ได้มาหมด4อันละมั้งใช่ไหมแน่4อันแล้วนะครับก็อีกอันหนึ่งน่าจะได้ เครื่องรางสุ่มนะครับสุ่มไก่นะครับใช่ถ้าจะเล่นขนาดนี้ก็เอาไปเถอะนะครับวนวินไป ยังไงดี ยังไงดีท่านผู้ชมดูนอกนะครับผมยังไงมีไหมไม่มีนะครับอีเวนต์นี้แล้วผมไม่ได้ทำมีนี่นะครับคือกูรู้เลยว่าทำมันต้องโดนหนักแน่นอนนะครับ หนักหน่วงควงกระบอง F มาเลยครับหน้ายวบด้วยนะครับอันนี้ยังไม่ได้ A บวกเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวจะบวกกับ A วิกที่ผสมยาพิษนะครับ พิษธรรมดาไม่ใช่นะครับพิษตี้ครับมันนะ ยังไงครับตาปีศาจนะครับนี่แน่ นี่แน่เป็นหลุมดำนะครับหลำดุมนะครับ มึงจะมีในวัตถุดิบในอีเวนต์ A บวกเข้ามาเนี่ย คุยนิดหนึ่งดิกูอยากตุ้งน้ำหอมเพิ่มเสน่ห์นะครับเสน่ห์ยาแฝกนะฮะ เฮ้ยระบบนำทางเสียนะครับก็ซ่อมสิวะ ยังไงต่อตาปีศาจตาปีศาจนะครับตาปีแสดนะครับอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ไป เดี๋ยวกันนะครับเรา นะครับไปลองดูซิผมไม่เชื่อเรื่องการปลอมเป็นไก่นะเพราะผมก็ไก่อยู่แล้วนะครับสุ่มฟรีสุ่มฟรีซีฝุ่มนะครับไป เดี๋ยวลองซิ อ่ะเดี๋ยวเราจะใช้สูตรนี้นะครับสูตรรูติไม่ใช่ <laughs> สูตรไม่กินก๋วยเตี๋ยวนะครับมา เดี๋ยวทำการปลอมเป็นไก่บ้างดิลองดีลองดี ลองดีมีอีกไหมบ้านเชอตะกี้มันออกไปแค่4อันนะครับ A บวกไม่ออกเลยนะครับ ถ้า A บวกออกมาสักนิดหนึ่งทำให้เรานะครับ little little more ได้นะครับ แต่ผมไม่รู้ว่ามันมี S เลยเปล่าน่าจะมี S นะแต่น้อยมากแน่นอนนะครับโอกาสแบบริบหรี่นะครับโอกาสที่แบบว่า โอกาสที่เราจะแบบถูกหวยลอตเตอรี่อารมณ์นั้นผมว่าน่าจะเป็นแบบนั้นเลยนะฮะ ไปเละเอือก <laughs> เลือก เอาละฮะขออนุญาตนะครับ restart นะครับผมไป วันนี้มาสายนิดนึงคลิปสายคงไม่ว่ากันนะฮะนี่น้องบราวน์นะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับการที่ทำคอนเทนต์แบบ เปรียบเทียบหรือว่าแบบให้หาความจริงหรือหาอะไรอย่างเงี้ยนะครับแนะนำนะครับพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้พี่ผมอยากรู้เรื่องนี้นะครับเอาแบบจริงจังนะ จริงจังที่โชว์ช้างหน่อยไม่ใช่นะครับอีเวนต์ประจำสัปดาห์นะครับอีเวนต์ห้ามพลาดนะครับอ๋อเคลียร์ภารกิจนะครับมี10เพชรนะครับแล้วก็อ๋อเป็นแสงไม่มีอะไรมากครับมีโกยเพชรโกยทองนะครับก็วันพุธเหมือนเดิมเฮ้ยวันนี้นี่ใช่ปะ วันนี้โกยเพชรนี่เอ้าใกล้แล้วนี่เอาเรารีบเลยนะครับ <laughs> เรามารีบเลยเดี๋ยวจะอัดคลิปต่อนะครับไป อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะยังไงดีท่านผู้ชมนะครับไป เอ้ย เอ้ยไม่มีว่ะอีหยังวะไป ท่านผู้ชมแอบดูนอกคนอื่นนะครับ มีไหมโอ้โหเอบวกไม่มีแล้วว่ะมันใส่มาปะเนี่ย ส่วนตัวผมอยากได้ตุ๊กตาเนอร์นะครับ จี้ใหม่ก็โอเคนะแต่ เฮ้ยไอ้เชี่ยมัน เอ้ยเอธรรมดามาว่ะ แล้วเอบวกมึงไปไหนวะมันใส่มาใช่ไหม มึงใส่มาด้วยใช่ไหมเนี่ย แหมมาแค่นี้ต้องใส่มาด้วย ผมว่าไม่หมดเยอะแน่นอนดูทรงแล้วนะ มีไหมไม่มีว่ะ เอ้ยเอธรรมดาอีกแล้วบักซัด ยังไงไม่มีอีสปอร์ตแล้วครับเนี่ย มีไหมโอ้โห มันใช้กี่อันวะ2นี่หว่าใช่ไหม ไงวะอีกอันนึงไอ้แค่อันเดียวยังยากเลยอ่ะท่านผู้ชม โอ้โหสัตว์ ผมจะลองเอาจี้ใหม่มาลองดูนะครับก็น่าจะอารมณ์แบบแต่จริงๆน่าจะเป็นตกเมืองแล้วไปต่อแล้วก็ดักนะคือมันจะดีมากที่มันสร้างอ่ะสร้างมันมีจำนวนจำกัดเนี่ยใช่ป่ะ สร้างกลับเมืองแล้วไอ้นี่ไปต่อ มันน่าใช้กับตัวไหนได้บ้างวะนึกไม่ออกเดี๋ยวดูก่อนให้มันปิดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าเราจะต้องใช้กับตัวอะไรนะครับคือใจจริงของมันมีต้องใช้อยู่แล้วนะครับตำราจอมเวทเหรอครับคิดตัวออกตัวเดียวน่าจะเป็นพวกลิกะลิโกะนะที่แบบต้องตกเมืองนะครับ อุ๊ยอะไรอ่ะหมวกน้ำแข็งในหูเท่ว่ะหมวกน้ำแข็งในตำนานนะครับมีแต่พวกไอ้นั่นก็มีนะสร้างแล้วตกเมืองแล้วก็ดักเหรอ แต่จริงๆถ้าแบบถ้าเป็นพวก โหยากเลยเนี่ยถ้าแม่ง เป็นไอเนี่ย มันเหมือนไม่คงที่อ่ะไม่ใช่คงที่สิมึงถ้าจะเอาดักอ่ะเอาดักแล้วเมืองแพงของหมีโนวาน่าน่าจะดีกว่านะครับเพราะผมว่ามันน่าจะตายได้ 100% นะครับเพราะดักคือการเอาให้ตายอ่ะใช่ไหมถ้าดักแล้วเมืองเบาๆนี่คงจะเล่นยากอ่ะ ใช่ไหมครับ จะบอกว่าใช้ใส่นี่ก็ไม่น่าใช้นะ แต่ก็เริ่มหมดแล้วนะ ยังไงเอ้ยโอ้โหไอสัตว์ A ธรรมดามาแต่ A บวกไม่มา A บวกไม่มี หนีไม่พ้นนะครับเนี่ย ยังไงไม่มาว่ะท่านผู้ชม หมดไป1,000แล้วมั้งเนี่ยหมดไป1,000จริงๆด้วยครับ เนี่ยเขา1,000ไอ้เชี่ยไม่มีว่ะบางคนเขาหมดกัน200-300นี่มึงหมดกันยังไงวะ มึงต้องดวงดีมากๆแน่นอนนะครับ นี่ A บวกผมยังไม่มาเลยเอ้ย A บวกมา ปิด1อันนะครับขาดอีก โอ้ยไอ้เชี่ยมันใช้เยอะนี่หว่าลืม ไอ้เชี่ยถ้าจะเอาหมีเนอร์มันต้องใช้4อันใช่ไหม ก็ต้องหาอีกโอ้โหเยอะนะเนี่ย โอ้โหแล้วมาลายกันได้เลยนะครับเนี่ย เรายอมเลิกดีไหม ถ้าใช้ไอ้ที่ใหม่มันใช้ ทีนี้ผมจะไม่เอาแน่คือหมัดนวมเพราะมีเยอะแล้วนะครับ สนับสนุนการเตะไงวะ มาครับ อ๋อยังไงโอ้โห มันเอาไปเล่นกับนิโคลได้นะครับไอเนี่ยหมีเนอร์นะครับ ผมว่าจะเปลี่ยนออฟพอดี มีปะวะมึงใส่มาปะเนี่ยเอ้ยเอบวกมา A บวกมา A บวกมา A บวกขาดอีกโอ้ยสัตว์ขาดอีก3อีก3ใช่ A บวกขาดอีก3นะครับ ก็ได้จี้ใหม่ จี้ใหม่ประมาณน้ำเข้าใหม่นะครับเฮ้ยนี่หมดไปจะพันแล้วเหรอ นี่หมดไปจะ1,000แล้วนะครับเอาว่ะเอาว่ะ ก็สำหรับใครที่ยังไม่มีกำลังทรัพย์ก็แนะนำให้ผ่านนะครับเพราะอีเวนต์นี้ก็มีแค่ไม่กี่อย่างนะครับที่น่าสนใจนะครับแล้วก็วันศุกร์นี้แน่นอนเป็นการ์ดแน่นอนการ์ดโหดแน่นอนครับ น่าจะเป็นทางไอ้นี่นะครับเท่าที่เห็นว่าน่าจะเป็นทางไอ้ตัวนั้นน่ะ ชื่ออะไรวะไอที่ลิลิตนะครับที่มันดึงเขามาได้นะครับนี่บันไลแล้วมึงนะครับถ้ามาจริงนะพวกสายวิกนะครับตายหาหนักกว่าเดิมอีกครับ <laughs> ลำพังแม่งก็หนักแล้วนะไอ้นี่แม่งมาแม่งหนักกว่าเดิมนะครับ เอ้ยโอ้โหเอว่ะ เดี๋ยวนี่มันยากขนาดเลยเหรอวะ นี่กูต้องตามหามึงขนาดเลยเหรอ โอ้โหแม่งเยอะอันนี้ มันก็สนุกเหมือนกันนั่นเนี่ยนะครับอ่ะขาดกี่อันวะ แล้วเลือกก่อนนะครับ อันนี้ได้1อันแล้วเนาะ ก็ขาดเท่าไหร่วะเราต้องใช้อันนี้เดี๋ยวนะ เราต้องใช้ถึงถ้าจะเอานี้ก็ใช้2อันนะครับเฮ้ยใกล้นั้นนี่ขาดอีก1อันก็ได้ละใช่ไหมแต่ถ้าเนอร์ใช้4อันโอ้โหพ่อมึง <laughs> เนอร์เอาไงเริ่มจะเซ็งๆแล้วนะครับ ถ้าออกมารัวก็ไปต่อแล้วกันนะครับ เนอร์ก็อยากได้ไว้ทำออฟบ้างนะครับ เฮ้ยโอ้โห A อย่างเดียวเลยว่ะ เฮ้ย S มา1อันดิแต่ S ไม่น่าจะออกหรอกนะครับ ก็คือหา A บวกกับ A นะครับ หมดละ 2,000 นี้นะครับโหยที่แม่งอะไรวะอีหยังวะ เราเดี๋ยวโกยเพชรเอาได้เดี๋ยวโกยเพชรเอาได้นะครับ มีไหมไม่มีครับ ไม่มีอีกแล้วนะครับ เฮ้ย เฮ้ยเชี่ยมันยากไปไหนเนี่ยจะ 3,000 แล้วนะคือจี้มันก็ไม่ได้โหดขนาดนั้นนะครับเฮ้ยแต่มันประยุกต์ใช้กับตัวน่าจะใหม่ๆได้นะ ผมว่าน่าจะใช้กับลิลิตได้นะน่าจะนะ เพราะว่าแม่งลงเมืองใช่ปะ แต่ใช้หมีเนยน่าจะโดดกว่า เพราะว่ามันดักด้วยแต่จริงอ่ะ เห็นเซิร์ฟอื่นนะครับเขาไม่หมีเนอเนี้ยเขาไม่ได้ตุ๊กตาเนอไม่ใช่หมีเนอสิตุ๊กตาเนอเขาไม่ได้แบบ มีดักนะไอ้เชี่ยอะไรวะเงียบจริงนะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยนี่จะ 2,000 แล้วนะนี่กูเริ่มหงุดหงิดแล้วนะครับเริ่มหงุดหงิดมากๆแล้วนะครับ ไหนวะอยู่ไหนวะไอ้เชี่ย อีกอันเดียวนะครับ คือต่อให้เปิดผมไม่มีทางเปิดได้นี่แน่นอนครับ เฮ้ย เอาละเว้ยเอาละเว้ยจี้ใหม่เหรอเดี๋ยวเราจี้ใหม่ปิดแล้วแหละนะครับ เราอย่าไปล้มละลายอย่างหนึ่งได้ปะล่ะ จี้ใหม่เราปิดแล้วนะครับแต่เราอยากได้หมีเนอร์ด้วยครับ เราใจเราหมา <laughs> อยากได้หมีเนอร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวนะมันต้องเอาอะไรวะตาใช่ไหม โอเค ตาเอาตามา2อันนะครับ ไปเราได้ตามา2อันเราก็ได้จี้ใหม่นะครับอ่ะด้วยความหิวแล้วกันนะครับเราอยากได้อันหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวนะเราได้ตาตำราจอมเวทแล้วกันนะครับ อย่าไม่รับแล้วกันเดี๋ยวค่อยไปทำทีหลังนะครับ ไป อะไรอ่ะ แบบเลือกเลยเหรอ 149มึงเลือกให้กูเลยเหรอ แต่มึงก็แพงไปปะวะ149สำหรับอีเวนต์นะครับโอเคนะครับลูกบาศก์แบบเลือก น่าสนใจนะคือต้องหาอีก3อันใช่ไหม ใช่ไหม มึงจะให้กูอีก3อันคือเราต้องหาอีก3อันนะครับไปจะได้หมีเนอร์แหละไปแต่จะมาทำไมวะเนี่ยแหละนะครับ โอเค อีก1,000ไป ถ้าไม่ได้ก็คงจะไม่เอาแล้วนะครับแต่ที่ถ้าเราเลือกเราก็ได้น่าจะได้ประมาณหมีเนอร์ไปแล้ว จริงมึงควรจะเลือกมาเลย2อัน บ่นจังวะกู ตีเรานะครับมีคนเปิดได้เอ็นป่ะครับถ้ามีมาขิงกันได้นะเอ้ยพี่ผมปิดเท่านี้นะครับขิงกันได้แล้วขอให้ปิดเว้นกันง่ายๆด้วยนะพี่น้องเรา ทุกคน เดี๋ยวเราอมดาวก่อนไปกูใช้ก็ได้วะ โอ้โหเหี้ยขยะล้วนเลยว่ะท่านผู้ชมนะครับอันนี้ 2,000 ปะกูยอมเสียก็ได้ปะเดี๋ยวไปเล่นลีกโลมดาวต่อ โอ้โหเหี้ยได้แต่นี้ว่ะ อะไรวะเนี่ย ไปเดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับก็เราก็จะไปนะครับ ไปลุยต่อนะครับรอตุย เห็นไหมไม้ตีหัวพ่องไง <laughs> ไป ไอ้เหี้ยแม่งได้ยากจังวะ โอ้โห เอ้ย A บวก A บวก A บวกไหมไม่มีครับ A บวกแต่เป็นอันอื่นการ์ดดำ จะดำหน้ามึงไง เฮ้ยโอ้โหสัตว์ A บวกแต่มัน A บวกอันอื่น A บวก A เว้นดีวะเอ้ย มาเว้ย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  อีเวนต์อีเวนต์อีเวนต์ อีเวนต์แล้วก็เว้นไปอีกไกลเลยสัตว์เอ้ย เฮ้ยมันเริ่มหมดเลยแล้วนะ เริ่มหมดเยอะแล้วโอ้ เฮ้ยเพื่อไปรีวิวคนอื่นดู แต่มี ตุ๊กตาเนอรู้สึกคนก็ดูอยู่แล้วเนี่ย แต่เราอยากได้ส่วนตัวเอ้ยโอ้โหเหี้ยวันนี้เต็มเลย โอ้โห น้ำหมึกกระจายน้ำหมากกระเจิงยังไง โอ้โห หมดไปเยอะเหมือนกันเนี่ย อันนี้ด้วยความอยากได้ส่วนตัวนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะทำออฟไว้สำหรับ ลงด้วยนะครับ เดี๋ยวสิ มีปะเดี๋ยวไปโกยเพชรคืนไม่เป็นไร อ่าฮะ ผมว่าวันจันทร์มาแน่ๆการไม่ใช่วันจันทร์ถัดไปอ่ะ การโหดนะครับ ใช่ปะโอ้ยที่ไม่มีว่ะ วันที่31หรือวันอะไรวะ31วันอะไรวะ31เป็นวันศุกร์โอเคศุกร์นี้มาแน่นอนนะครับ ผมมึงสั่นด้วยเหรอตกใจเลยสั่นตกใจอีสปอร์ต <laughs> เกี่ยวอะไรอีสปอร์ตอุ้ยเอบวก ยังไงท่านผู้ชม ยังไงท่านผู้ชมแอบดูนอกนะครับผมยังไง จริงมันน่าจะเอามาขายเลยก็ได้หมีเนวาน่าตุ๊กตาเนวาน่าเพราะผมมีแค่ตัวเดียวนะครับมีแค่อัพออฟตัดการ์ดบางทีออฟมันไม่ลงตัวนะครับ เราก็อยากจะได้แบบเอ้ย แต่ก็ไม่แน่นะเพราะว่าบางตัวไม่เมืองแพงแล้วใช่ปะ เราดักด้วยแล้วเราก็กลับเมืองด้วยนะครับ โอ้ยสวยหรู แต่มันจะดีที่ว่าไงรู้ป่ะผมว่ามันน่าจะ work ที่ถ้าเราใส่เนี่ยครับ เราใส่ แต่มัน 40% เองใช่ไหม ใส่แล้วดักเฮ้ยน่าจะเหมาะกับไอ้นี่นะ ไอดอลเลน่าเลยนะผมนึกถึงนะสร้างปุ๊บโดดใช่แล้วกลับเมืองใช่ไหมแล้วก็ดักต่อนะครับ คือไม่เน้นเมืองแพงเน้นเมืองรัวเว้ยผมว่าน่าจะ work ตรงนี้นะน่าลองไอดอลเลน่า วิทก็ได้ล้มก็ดี e-sport นะครับ <laughs> อีกแล้วเหรอมันน่าสนใจนะเดี๋ยวลองเล่นดูนะครับถ้า work อีกอันนึงผมจะหาอีก ID นึงนะครับ เอ้ยเป็นจี้นี่น่าสนใจนะบางคนผมก็คิดว่าน่าจะกาก ผมเห็นตั้งแต่อยู่ออกมาไต้หวันแล้วครับ ไม่รู้เกาหลีมีเปล่า ต่อเลยแล้วกันเจ้า เนวาน่าที่ถูกปลุก ผมยังไม่เคยตื่น มีไหมไม่มีว่ะท่านผู้ชม เฮ้ย มีจริงปะเนี่ย เอ้ย A บวก A บวกอีเวนต์อือหือ โอ้โหเจ็บหนักมารักกับผมเลยเนี่ย เหมือนอกหักโอ โอ้โหสัตว์เอ้ยแม่งเยอะเกินว่ะเอาละมึง เนี่ยนะน่าจะหมดไปที่น่าจะใกล้ 5,000 แล้วนะครับ โอ้ย A บวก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 ไว้ขออีก2ทีเดี๋ยวไปขายตอน ขายตอนขายตอนขายตอนยอน A บวกมาไหมไม่มาว่ะท่านผู้ชมนะครับไป โหไม่ใช่เจ็บหนักนะเนี่ย แต่ด้วยความอยากได้ล้วนๆนะครับเพราะว่ามันมีน่าจะมีอะไรบางอย่างที่มันเล่นได้แล้วก็มันน่าจะแบบ นี่ A มันเยอะว่ะ ผมไม่ได้ดูว่ามีรวมแล้วโทษทีผมเป็นคนที่ทำเว้นเลยผมขี้เกียจรอนะครับ เราดูคร่าวๆมานานแล้วนะครับ ไม่มีอีเวนต์รวมนะครับก็มีแต่อีเวนต์นะครับ เดี๋ยวนะ แต่ warp ใช่ไหมแล้วกลับบ้านก็เกรียนนี่นะ สร้างแล้วกลับบ้านมีไหมมีไหมไม่กลับบ้านเลยครับ กลับบ้านไหมเอ้ยไม่มี ไม่มี ไม่มีหนีไม่พ้น ไอสัตว์เอ้ยไม่มีเลยเหรอวะ โอ้โห โกธาเอ้ยไหนวะไม่มีว่ะ เดี๋ยวผมจะเริ่มกลับมา stream ไวๆนี้แล้วนะครับก็ stream เกมเศรษฐีนะครับ เกมเศรษฐีนี่เราไม่มีว่ะ โหอยากได้ว่ะ จะได้2อันละมั้ง ขาดอีก2ใช่ปะที่มันยากขนาดเลยเหรอวะ เดี๋ยวแป๊บนะ ใช่ปะมันน่าจะได้2อ่ะเนาะ1เองเหรอ ได้เดียวเหรอ ไอ้เหี้ย หาอีก3เหรอ ถ้าซื้อนั่นถ้าเติมนั่นก็ได้หาอีกแค่2เพราะเรามีหมด2แล้วนะครับ ก็คือหายเท่าไหร่วะ3ตัวก็ไม่แน่หรอกไป จุกเจ็บแบบจุกๆนะครับ แต่ก็อยากได้นะครับก็ทำให้รู้สึกว่าเราอยากได้มีแล้วปะล่ะแต่เตะมันไม่สำคัญเท่าไหร่มันมาแจกบ่อยแล้วหมีเนอร์ไม่ค่อยมาเท่าไหร่นะแต่ก็มานะเขาบอกมาได้3รอบแล้วใช่ไหมผมไม่ได้เล่นเลหลังไง เพราะว่าเลหลังบางอันแม่งโหดเกินนะครับแต่อีเวนต์เลหลังนี้น่าจะพอเล่นได้นะสำหรับคนที่มีกำลังทรัพย์แนะนำให้ลองนะครับลองเล่นดูนะครับ พวกกูใช้เพชรอย่างมีสติแล้วช่วงนี้นะแต่มึงเจอนี้กูสติแตกเลยนะครับยังไงเฮ้ยเฮียมีแต่เอธรรมดาเหรอ เฮ้ย โอ้โหมีหมูมาหาอะไรเนี่ย มีหมูกระจอกนะครับนี่เรา นี่สัตว์พอละมั้ง โอ้โหเอบวกมาแล้วนะครับได้มา2อันละนะครับหาอีก1ป่าเร็วๆเร็วๆเราหาอีก1นะครับ เราหึงอีกหนา เราหึงอีกหนานะครับ เอ้ยเฮ้ย โอ้โหนี่คือใครเพชรเยอะกว่ามีโอกาสปิดแล้วครับ โอ้โหเกมอีอย่างวันนี้ หลีกเพชรก็หายากนะลงยากด้วยหลีกเพชร เฮ้ยโอ้โหอะไรวะ เฮ้ยไม่มีเลยเหรอ เฮ้ยโอ้โหเอบวกมา2อันกูว่าได้อันนั้นเยอะแล้วล่ะเฮ้ยอะไรฮะ ไม่มีเลยเหรอ มีเอ เฮ้ยนี่อยากได้จริงๆนะเนี่ย หมดไป 6,000 แล้วกับเอ้ย เอาละเว้ยละเว้ยละเว้ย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 ไงวะ ได้ไหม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  ได้ไหมได้ไหมได้ไหม โอ้โหเอธรรมดาก็มานะครับเฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่นี้ไม่ใช่นี้ ได้ไหมได้ไหมเดี๋ยวกัน ก่อนนะครับ ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวนะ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  โกยเพชรอีก็จุกอยู่ดีอะ โกยก็จุกอยู่ดีอะไม่โกยก็จุกนะครับไป ลองดูนะครับ ก็หายเท่าไหร่วะอีกหนึ่งใช่ไหมเอ้ยอีกหาย A บวกอีกหนึ่งอะ แล้วก็ถ้าเติมก็เหลืออีกหนึ่งแต่ก็จะลองหาจนกว่าจะครบอีก 1,000 เพชรนะครับจริงๆมันพอแล้วแหละนะครับ ไม่รู้คุ้มไหมแต่ก็อยากได้อะนะครับความอยากได้ก็คืออยากได้มันได้ใช้แน่นอนนะครับ แต่คิดไม่ออกว่าจะใช้กับออฟอีอย่างนะ เราควรจะใช้ฮะ ไม่มีวะ ไม่มีแล้วนะครับ เฮ้ย จริงๆมันปิดแล้วแหละ เดี๋ยวให้ครบให้เหลือ 34,000 นะครับ ให้ครบ34,000แล้วก็เดี๋ยวเติมเอา ไม่มีหรอวะ โอเคไปเดี๋ยวเราเติมมาอีกอันหนึ่ง เชดนะครับนี่คือปิดไป2จี้นะครับแล้วได้คืนมาแค่200นะ <laughs> หมดเป็นพันนะครับได้มา100นะครับบางทีหมดเป็นหมื่นนะครับเดี๋ยวนะ อันนี้ด้วยใช่ไหม เรามาแลกอันนี้ก่อนนะครับ ไป เดี๋ยวเรามี3อันแล้วใช่ไหมไปนะครับเดี๋ยวเราไปทำการเติมก่อนนะครับผม ไปเติมก่อนนะครับพอคุ้มกว่า150ไปซื้อไป ซื้อไปซื้อไป ไม่ได้รวยนะครับแต่มันรู้สึกมันคุ้มกว่าเยอะจริงๆนะครับ แม่งหาที่แม่หมดแต่พันเพชรแน่นอนนะครับ เพราะมันเป็นหน่วยเล่หลังนะครับมันเล่อยู่แล้วนะครับเล่ไปยับนะครับบ้าเหรอ แต่ตัวรองผมน่าจะไม่เอานะครับเดี๋ยวดูก่อนว่าถ้ามันโหดกับไอดอลเลยนะผมก็น่าจะเอานะครับเดี๋ยวนะ โอเครูปแบบเลือกจี้นะครับเดี๋ยวเราจะเลือกเป็นจี้ป้นนะครับไม่ใช่พอดีนะครับ เอาเป็นตานุเฮ้ยกลัวผิดที่ผายเลยไอแบบเรื่องนี้น่ากลัวสุดๆนะครับ กลัวสุดๆก็คืออันกลางนะครับระวังนะครับสำหรับการเลือกนะครับโอเคเราดูอีกรอบ2เลยนะครับ อันกลางไปนะครับ ใช่ไหม ก็ดีนะแต่เหมือนจะง่ายนะแต่ก็ยากนะครับไป เราได้แล้วตุ๊กตาเนอวันหนานะครับ ไป รู้สึกแลกได้แค่ครั้งเดียวนะ โอเคไป คุ้มปะวะ แลกได้ครั้งเดียวด้วยนะครับ ไปมันโนแนะนำเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับอันนี้ก็จะมีขอสมุดบัญชีแลกเปลี่ยนสักอันได้ไหม โอ้โหตำราจอมโจรคริสตันนะครับ โอ้โหแปลนปราสาทนะครับมึงเก่าเก็บมากเลย โอ้โหตั๋วไฮโลนะครับ กูได้เยอะแน่นอนโอ้โหไฮโลอีกแล้วเหรอ สมุดบัญชีป่ะ โอ้โหเป็นปราสาทครับกูไม่เคยได้อะไรดีๆเลย โอ้โหอีกแล้วเหรอ36อีกหนึ่งครั้งโอ้หมดละ โอ้หมดแล้วนะครับโอ้เดี๋ยวเราได้กี่ครั้งแล้วเนี่ย1 2โอเค ได้200,000ครับป่ะนะครับก็เดี๋ยวมาดูรีวิวกันดีกว่านะไอดีหนึ่งผมจะลองดูก่อนถ้ารีวิวดีผมจะเอามาทำต่อนะครับไปละคำพูดใดวาจาใดไม่สุภาพต้องขออภัยทำไปเพราะรอยยิ้มแม่เสียงหัวเราะนะครับแล้วเราทุกท่านขอทุกคนปิดเว้นอย่างง่ายนะครับผมไปละครับสวัสดีครับผมพังนะครับ